สวัสดีครับผมพิธีการจากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมโจ คลิปนี้นะครับผมก็จะมา reaction ตัวอย่างหนังใหม่ล่าสุดเช่นเคยนะฮะมาให้ท่านผู้ชมช่วยกันดูช่วยกันรับฟังนะฮะมาวิเคราะห์กันว่าตัวอย่างหนังเรื่องนี้มันดีหรือเปล่านะฮะกับ Spider-Man Homecoming เป็นตัวอย่างที่ 2 แล้วนะฮะสำหรับ Spider-Man Homecoming นะฮะก็ทาง Marvel เนี่ยปล่อยออกมาแบบสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าไม่ยอมน้อยหน้าทางฝั่ง DC เลยนะ DC ออก Justice League trailer มาไม่กี่วันเนี่ยโอ้โห Spider-Man Homecoming ปล่อยออกมากบ DC อีกทีโอ้โหการตลาดเขาเยี่ยมยอดจริงๆนะฮะสำหรับทางโลกภาพยนตร์ในเวลานี้ครับแข่งขันกันดุเดือดมากๆก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรเพิ่มมากขึ้นจากตัวอย่างแรกนะฮะ Spider-Man ไป เฮ้ย แมงมุมบินได้เฮ้ยโอ้โห เปลี่ยนชุดกันตรงนี้เลย
What's up, guys? So, to become an Avenger, are there like trials or any?
<laughs>
Can't you just be a friendly neighborhood Spider-Man?
อ๋อชื่อภาคนี้โทนี่สตาร์กแต่งให้นี่เองนะเพื่อนบ้านที่แสนดี
You're the Spider-Man from YouTube.
โอ้ไอรอนแมนก็มา
Can you summon an army of spiders?
Oh, man, no.
Do you know how to do it?
<laughs> กัปตันอเมริกา
The rich and the powerful, like Stark, they don't care about us. The world's changing, boys. Time we change too.
These weapons are crazy dangerous.
Listen, Peter, forget the flying monster guy. There are people who handle this sort of thing.
The illegal weapons ferry was at 2:30. You missed it.
โอ้โห ยิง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 เท่มาก วู้
No, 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 no.
โอ้ย โอ้โหใช้ใยแมงมุมปฏิปต่อเรือเนี่ยนะหนึบขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ไอรอนแมนรู้สึกว่าจะโผล่บ่อยเว้ยในเรื่อง
I was just trying to be like you. I wanted to be better. I'm gonna need the suit back.
But I'm nothing without this
อ้าว
If you're nothing without this suit, then you shouldn't have it.
มีการขอคืนชุดซะด้วย
You need to stop carrying the weight of the world on your shoulders.
I want you to understand I'll do anything to protect my family.
โอ้โห
You know what I'm talking about.
ตัวโกงนี่ ติดบทบาทมาจากเบิร์ดแมนนั่นป่ะเนี่ยมาใส่ชุดนกอย่างนี้
Mess with me. Because I will kill you and everybody you love.
โอ้โหสไปเดอร์แมนโดนยึดชุดจริงๆเว้ยเมื่อกี้ โทนี่สตาร์กใจร้ายว่ะ
The guy is still out there. I just gotta do this on my own.
Spider-Man Homecoming <laughs> ชุดแม่งโคตรตลกเลยอะโหโดนยึดชุดจริงๆว่ะเฮียไอรอนแมนใจร้ายมากเลยนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะก็จบไปแล้วนะครับกับการ Reaction Spider-Man Homecoming นะฮะหลังจากที่ดูตัวอย่างนี้แล้วผมว่ารู้สึกว่าตัวอย่างเนี่ยมีความตัดต่อกันดูมั่วๆซั่วๆยังไงก็ไม่รู้นะฮะยำกันแบบแปลกๆไม่ค่อยปะติดปะต่อสักเท่าไหร่ตัดออกมานี่ไม่อยากให้คนรู้เนื้อหนังข้างในเรื่องมากนักนะว่ามันเป็นยังไงถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างที่แบบเละเทะเหมือนกันนะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันน่าสนุกตรงไหนเลยสักเท่าไหร่เลยอะแต่ความน่าสนใจในคลิปแล้วเอาจริงๆก็มีหลายๆอย่างอยู่เหมือนกันนะฮะตัวอย่างนี้ให้เห็นถึงตัวร้ายอย่างไมเคิลคีตันนะฮะที่แสดงมาเป็นนกยักษ์นะฮะผมไม่รู้ว่าในเรื่องเขาชื่ออะไรนะแต่แบบดูแล้วเนี่ย cast มาจากเรื่องเบิร์ดแมนหรือเปล่านะฮะที่เรื่องนั้นเนี่ยอยากจะเป็นนกซะเหลือเกินนะฮะเรื่องนี้นะฮะได้มาเป็นนกซะแล้วนะฮะสำหรับไมเคิลคีตันและความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะฮะในเรื่องเนี่ยปีเตอร์ปาร์เกอร์เหมือนจะโดนยึดชุดจากโทนี่สตาร์กนะฮะก็เพราะอะไรไม่ทราบเหมือนกันว่ะเพราะว่าห้าวเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะทางโทนี่สตาร์กก็เลยเหมือนเป็นคนดูแลเนาะก็เลยยึดไปดูแล้วเนี่ยโทนี่สตาร์กไอรอนแมนเนี่ยจะโผล่มาในซีนสไปเดอร์แมนในเรื่องนี้เยอะอยู่พอสมควรนะฮะตัวอย่างนี้ไม่ให้เผยเห็นในหลายฉากที่มาร่วมแจมอยู่เยอะเลยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมาแจมเยอะแค่ไหนนะฮะสำหรับโทนี่สตาร์กโดยรวมแล้วตัวอย่างนี้ผมว่ายังเฉยๆนะถ้าลองเทียบกับ Justice League นี้ผมขอเทียบกันแบบปะๆผมก็ไม่ได้เป็นแฟนฝั่งไหนฝั่งหนึ่งโดยเฉพาะนะฮะแต่ถ้าให้เทียบแล้ว Justice League ดูแบบอลังการและแบบว้าวมากกว่านะคะแนนที่ผมจะให้นะฮะสำหรับผมนะผมให้แล้วกัน3 เต็ม 5 กะโหลกนะฮะถือว่าผมว่าน่าจะกักไว้แบบตัวเต็มเต็มเลยแหละสำหรับมาเวลเขาไม่ค่อยเผยอะไรอยู่แล้วนะฮะอันนี้แบบแฟนๆเนี่ยอาจจะผิดหวังกับตัวอย่างแต่ผมไปดูแล้วประทับใจทุกทีนะฮะไม่ต้องเป็นห่วงแน่นอนก็จบไปแล้วนะครับกับการ reaction หนังเรื่อง Spider-Man นะฮะชอบอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ทาง Channel YouTube ของผมกดไลค์กดแชร์กันได้นะฮะคอมเมนต์กันได้นะฮะว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับตัวอย่างนี้นะฮะเสริมข้อมูลอะไรกันเข้ามาได้นะผมรออ่านอยู่นะฮะขำๆนะขำๆไว้เจอกันใหม่การ reaction หนังเรื่องนะครับสวัสดีครับ